เจ้าของเก่าติดเลย
ก็ไม่ได้ออกนะ
ยังไงมันไม่ เด็กน้อย
<laughs> เออ toilet toilet and room small room have air condition too and and we can make food food there.
ใช่
พี่เอาห้องไหนสรุป
กำลังดูอยู่ ถ้าปิดจะเป็นแบบนี้ ถ้าอันนี้เปิดจะเป็นประมาณนี้
เปิดไฟก่อนนี่แม่แต่ไว้
เนี่ย เชิญ
พิงก็อยู่ห้องนั้นก็ได้ลูก
อืม
อยู่ห้องนั้นก็ได้
แป๊บหนึ่งกำลังดูอยู่ชอบอะไรมืดๆทึบๆอันนี้มืดกว่าไหม
อันนั้นไม่มืดเหรอ For you for you big room for you and me.
อันนี้เลิศสุดพี่มาอยู่ห้องนี้
<laughs> And
อยู่ห้องนี้
<laughs> toilet too perfect for you. <laughs>
Big room.
Big room and good view.
You can sit over there to have sun too. ตรงนั้นมองเห็นวิวไหมห้องเนี้ย
เหมือนกันแม่
เห็นปะ
เป็นเหมือนกัน
หรือว่าปิดบ้านติดอยู่
ติดเหมือนกันจ้า
อุ้ยอันนี้มีวิวอันนี้มีวิว นี่ไง นี่เห็นต้นไม้ อันนี้ดีกว่า พี่ห้องนี้ดีกว่าลูก
เอิ่ม
ไม่ชอบ
ไม่กำลังเลือกไงจริงๆก็ชอบห้องนี้มากกว่าแหละ ใช่
จบการรีวิว
เลิศมาก
อืม อืม ร้องได้ถ้าไม่อาย <laughs> ห้องข้างๆเขาก็จะแบบว่า
ไม่ได้ร้องมาแล้วเป็นปี
หยุดเดี๋ยวนี้
อยู่บ้านนี่จัดคอนเสิร์ตไง
อ้าว
ห้ามกลับ
<laughs> แล้วตะกี้นางเข้าไปกลับตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อที่กลับรถใช่แล้วใช่แล้วเป็นที่จอดรถ
อืม เขาทำสวยนะ อืม
ไม่ได้เปิดคำ
ทรงแบบมินิมอล แล้วเขาก็ปลูกออกมาข้างนอกได้นะ ฮะ
นี่ไง
เห็นนะแต่ว่ารถจะกินออกมาข้างนอก
ใจบุญกำลังทำกัน
<laughs> กำลังดูแบบอย่าง <laughs> นี่ถ้าถ้าเป็นไอ้ต้นนี้จะชอบเอ้ย ปกติไม่ชอบแดด ทำไมโตได้น่ะ
อาจจะเลือก
ปกตินางต้องอยู่ใต้พุ่มต้นไม้ มันเป็นเฟิร์นนะ เพียงถ้าถ้าปลูกอย่างนี้ก็แบบเป็นร่มเลย ทำให้เย็น โอ้ย ตายกูดไอเดียสุดมะนาวลูกมะนาว เนาะ ส้มตำแบบหนึ่งลูก ที่ที่เกิด เหรอ อืมฝั่งนี้เป็นไง โอ้อันนี้แบบโรงแรม หรูนะเนี่ยเนาะ
เนาะ
<laughs> สไตล์หรู พิง พิงน้อยๆอ่ะ <laughs> หอมงามงามเฮ้ยน้องพิง
ดอกชี้ไป
ว่านสี่ทิศ สวยอ่ะ
นี่ สวย
เขาชอบแบบนี้เนาะ ชอบแบบนี้มีแดด ฮะ
ร้องเพลงได้เลิศเลิศ
โอ้ยน้องพิง
อะไร
กล้วย กล้วยหนึ่งเครือ
อือฮึ
เพลงล็อกอยู่นะบ้านนั้นอ่ะ น้องพิง ทำไมเขาเจริญงอกงามดีจัง สวนเด็กน้อย บ้านเล็กๆนะ
จริง
ไม่ โอ้ยบ้านเล็กๆ ฮะ ไม่ค่ะ เดินสำรวจเส้นทางก่อน ไม่ทรมานออกกำลังกาย
นึกว่าไม่มาแล้ว
<laughs> อุ้ยมีลูกด้วย
อะไรอ่ะ
Swimming pool เดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้
เมื่อไหร่คะ
<laughs> ไม่อะไรกัน
เมื่อไหร่คะ
อีกไม่กี่วัน
ไม่ให้เดินผ่านนะ เร็วๆนี้
ระวังนะ ระวังคนหลังจะหาย
อ้าว
แล้วมากำหนดมาวันไหนบอกด้วย ขนย้ายมาวันไหนบอกด้วยนะ
อืม
ค่ะ
แจ้งบ้านลูกบ้านเขาได้แจ้งแล้วใช่ไหม
ค่ะแจ้งแล้ว
ครับ
ไม่ เพียงถ้าเราถ้าเกิดเราขับรถก็ต้องชิดตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
ชิดซ้ายมา
ทำไมขับชิดซ้ายกันคะใช่แล้ว
ฮะ อันนี้ทางทางออก หมู่บ้านนะเนี่ย <laughs> จะลองสำรวจเส้นทางดูก่อน
ถูกแล้วขับทางนี้แหละ
เนาะทางนี้แหละเนาะ
ถูกถูกไม่ได้ขับนาน ดู เอามอไซค์มาเลยจะรอดแล้ว ทนไม่ไหว
<laughs> แต่พิงก็ต้องคอยขี่มองกระจกเห็นไหม
ไม่ต้องมอง
แล้วตรงโค้งเนี่ยเรามองยังไง
ไม่ต้องมองเดาเอานั่นไง
อ๋อ นู่นกระจกสะท้อนอยู่ตรงโน้น
ไม่ใช่ใช้สัญชาตญาณ
<laughs> กี่ร้อยเมตรแล้วน้องพิง
ไม่รู้
นี่ แล้วก็ออกมาเจอ
หรือว่า
อีกหมู่บ้านหนึ่ง ห่างกันประมาณสองร้อยเมตรเนาะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็น โกลเด้น บ้านโกลเด้น ตรงนี้ก็โอ้ดีเลยนะพิงหมูกระทะ หมูกระทะยังใหญ่
เนี่ยตรงนี้
หมูกระทะยังใหญ่อ่ะ
ไม่
<laughs> รู้อยู่หรอกนะ
ไม่
นี่หมูกระทะยังใหญ่ต้องชิมแล้ว พิงนี่ไงพิงชอบอ่ะ
ใช่
ดอกรัก
ข้างในมันสวย
อืม สวยหอมด้วย อันนี้เชื่อมไปไหนเนี่ยไปเหอะ อ่อนนุชหกห้า <laughs> ทำไมวันนี้ก๋วยเตี๋ยวไม่ขายล่ะ วันก่อนเราเห็นเต็มเลยเนาะตรงนี้
เมื่อเช้าไม่ขาย
วันนี้หยุดกัน
ไปตรงนั้นแหละตรงเซเว่นอ่ะไป
อึบอึบ หนึ่งร้อยเมตร
ก็ประมาณเราไปตลาดนั่นแหละ
อุ้ยปลาเยอะเลย
เป็นครับ
โอ้ ปลาอะไรเนี่ย น่าจะปลาสวาย หัว เห็นหัวมันตุ๊บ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 อยู่ นี่ไงทานข้าวได้ใช่ปะ
ขนมปังปิ้ง
ร้านอาหาร
ร้านปั่นขนมปังปิ้ง
จัดโก้ซีคอน
เออพี่มาได้ไง
<laughs> รับน้องพิงเหรอ
เออ
ที่นี่คือเอ่ออ่อนนุช หกสิบห้านะคะทุกคน โอ้ จะบอกว่ารถเยอะนะ
อืม
ซอยเนี้ย
ส่งข้าว
<laughs> ร้านนวดแว่นตา แล้วพิงขนขนส่งไปรษณีย์แล้ว
ไม่ใช่ น่าจะใช่ รถเยอะจริงไหม
รถเยอะจริง ร้านผักก็อยู่ตรงนี้ไงร้านผัก ใช่ไหม
เดี๋ยว
มีมันก็มีหมู ตามสั่งก็มี
เอาแล้วแม่ลองกินไหมล่ะ
กินไปเหอะเหนื่อย
กินแล้ว
แวะกินข้าวก่อน <laughs> อยู่ตรงนี้เอง อาหารหมาแมว <laughs> บิ๊กซีอยู่นี่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย โอ้ ของกินตรงนี้ก็เยอะนะ โลตัส นี่ไง หอบหิ้วหิ้วเบียร์เป็นกล่องอย่างนั้นไปเลยจ้า เห็นไหม เซเว่นก็อยู่ตรงนี้ โอ้น้องพิงค์ตรงนี้เช่าก็น่าจะแพงอยู่นะ มัน มันไม่ลึก
เหมือนประตูเลย
กล้วยอยู่นี่ ร้านขายกล้วยอยู่ตรงนี้ อาหารอิสลามเยอะ
ก็กำลังทำอะไร
ตลาดของขายของกิน
กำลังจะทำอะไร
โอ้ยมีเนื้อสดด้วยตรงนี้ ว้าว เลิศด้วยเลยเลย ตลาดสดอยู่ตรงนี้เอง นั่นไง
เปิดกันบ่อยๆ
สงสัยทำตลาด ทำตลาด
เราจะไปเรียกรถตรงไหน ของผม
เออ หรือว่าเราจะเรียกตรงนี้ เรายืนอยู่ตรงไหนล่ะ
เซเว่นนะ
เออ ไป
เออเป็นทางนั้นพอดี
เนาะ
ใช่
โอเค เดี๋ยวเราจะเรียก ตรงเซเว่นเนี่ยนะ
อ๋อ
จริงๆอยากเดินไปเที่ยวสะพานไม่วันหลังกันเนาะมันร้อนเนาะ
ใช่ใช่มันร้อน
อืม สะพานอะไรไม่รู้